ในช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปชมสถานการณ์ตามแนวชายแดนครับที่ส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงเนี่ย ได้เข้าศูนย์พักพิง แล้วก็หวังว่าสถานการณ์จะไม่ยืดเยื้อนะครับขณะที่ทางโรงเรียนบ้านคลองมะขามเอง มีการปรับแผนการเรียนการสอนเป็น on hand แล้วก็ออนไลน์นะครับพาคุณผู้ชมไป ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กนะครับรายงานโดยคุณสุริสาสังทองผู้สื่อข่าว NBT ครับ
ค่ะสำหรับการเดินทางข้ามแดนของแรงงานชาวกัมพูชาณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะในวันนี้ค่ะณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กในวันนี้นะคะมีปริมาณแรงงานค่อนข้างที่จะบางตาค่ะท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับสถานการณ์บริเวณชายแดนจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดในวันนี้ค่ะการเดินทางข้ามแดนของแรงงานชาวกัมพูชานั้นยังคงบางตานะคะโดยยังคงมีแรงงานบางส่วนค่ะที่ทยอยเดินทางกลับประเทศหลังจากรอรับค่าแรงงวดสุดท้ายจากนายจ้างนะคะซึ่งแรงงานกลุ่มดังกล่าวค่ะก็ได้เก็บรวบรวมสัมภาระแล้วก็ของใช้ส่วนตัวค่ะเดินทางกลับตั้งแต่ในช่วงของเวลาด่านเปิดนะคะในช่วงเช้าเรื่อยมาจนถึงในช่วงเวลาปิดด่านในเวลา 15 นาฬิกาค่ะทั้งนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดในการตรวจสอบเอกสารและตรวจเช็คสัมภาระของแรงงานอย่างละเอียด อยู่บริเวณหน้าด่านจุดผ่านแดนถาวรค่ะก็ท่ามกลางสภาพอากาศที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะส่งผลให้บรรยากาศการเดินทางข้ามแดนนั้นเป็นไปด้วยความระมัดระวังแล้วก็รัดกุมมากยิ่งขึ้น ส่วนบรรยากาศที่ศูนย์อพยพจังหวัดตราดนะคะในขณะนี้ก็ยังคงเต็มไปด้วยความห่วงใยและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะแม้สถานการณ์การปะทะระหว่างกำลังทหารไทยและกัมพูชาในพื้นที่บ้านชำรากอำเภอเมืองตราดซึ่งเป็นรอยต่อชายแดนไทยกัมพูชาจะสงบลงแล้วค่ะแต่ว่าความตึงเครียดนะคะก็ยังปกคลุมพื้นที่ท่ามกลางความวิตกกังวลของประชาชนในเขตชายแดนทางด้านนางสาวยันสอนค่ะชาวบ้านจากตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองตราดหนึ่งในประชาชนที่อพยพเข้าศูนย์อพยพนะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหน่วยงานด้านสาธารณสุขและจิตอาสาในพื้นที่ค่ะร่วมกันจัดหาอาหารน้ำดื่มเวชภัณฑ์แล้วก็มีการดูแลสุขภาพจิตเพื่อลดความตึงเครียดนะคะแล้วก็ความวิตกกังวลของผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างไรก็ตามค่ะชาวบ้านส่วนใหญ่นั้นโดยเฉพาะผู้สูงอายุค่ะก็ยังคงเป็นห่วงทรัพย์สินในพื้นที่พร้อมกับวิงวอนนะคะให้สถานการณ์ความขัดแย้งนั้นยุติโดยเร็วที่สุดค่ะเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติในบ้านของตนเองพร้อมกับส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนให้ปลอดภัยค่ะ
ก็มาเขาอพยพให้เราดี พาเรามาอยู่ที่แหล่งดีใช่ไหม มีที่กินที่อยู่ พักอาศัยดี จ้ะ ไม่อยากให้มันได้ยิงกันเลยอยากให้มันสงบเงียบกันเนาะ ก็แม่อยู่ที่แหลมกัดนะทุกวันเนี่ย แล้วมีเหตุการณ์เนี้ยก็ มันมีความรู้สึก เสียใจหน่อย <laughs> ทหารทำไงได้ข้างนู้นเขาก็สู้รบเราเนาะเราก็ต้องตอบโต้มั่งน่ะเนาะทำไงได้ ต้อง แต่เราเอาเขาเอาเปรียบเราอ่ะแล้วเราไม่เติบโตเลยเนี่ยก็ยังไงเนาะมันก็ไม่ดีอ่ะ เราก็ต้อง สู้มั่งเนี่ยจ้ะให้กำลังใจทหารไทย ช่วยดูแลประชาชนแล้วก็มีกำลังใจสู้รบ แต่สู้รบจริงๆอ่ะขอให้สู้รบให้ได้ชนะ
ขณะที่โรงเรียนบ้านคลองมะขามอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะก็ได้ออกประกาศเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเป็นรูปแบบ on hand แล้วก็ออนไลน์ระหว่างวันที่ 29 กรกฎาคมถึงวันที่ 1 สิงหาคม 2568 เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนค่ะซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของนักเรียนและผู้ปกครองโดยจะเปิดเรียนตามปกติอีกครั้งนะคะในวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม 2568 ทั้งนี้ทางโรงเรียนก็จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆค่ะก็จะประกาศแจ้งให้ผู้ปกครองนะคะทราบผ่านทางช่องทางประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนโดยว่าที่เรือตรีธนพงศ์บุญวาทีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองมะขามค่ะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าขณะนี้ทางโรงเรียนนั้นได้สำรวจจำนวนนักเรียนในพื้นที่พบว่ามีนักเรียนบางส่วนค่ะได้อพยพไปยังศูนย์อพยพหรือว่าเดินทางกลับประเทศกัมพูชาแล้วแต่ว่ายังคงมีนักเรียนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ค่ะซึ่งนักเรียนของโรงเรียนบ้านคลองมะขามนะคะประมาณ60%เป็นนักเรียนชาวกัมพูชาที่ติดตามผู้ปกครองเข้ามาทำงานในประเทศไทยค่ะเพื่อไม่ให้การเรียนของเด็กนักเรียนนั้นสะดุดทั้งนี้ค่ะโรงเรียนก็ขอส่งกำลังใจค่ะไปยังเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนก็ขอให้ทุกนายค่ะปฏิบัติภารกิจด้วยความเรียบร้อยรวมถึงขอให้ผู้ปกครองนักเรียนทุกคนนะคะผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยความเข้มแข็งแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ก็โรงเรียนน่ะได้มีการติดตามสถานการณ์เนาะแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเรามีการสำรวจนักเรียนว่าอยู่ในพื้นที่แล้วก็ออกนอกพื้นที่ไปอยู่ที่ศูนย์อพยพหรือกลับประเทศหรือไปที่อื่นๆเนี่ย ผมก็ได้ประเมินแล้วว่ามีนักเรียนส่วนหนึ่งที่ ยังอยู่ในพื้นที่นะครับ การโรงเรียนเนี่ยยังไม่ได้จัดการเรียนการสอนปกติในวันที่ 29 นี้นะครับโดยทางโรงเรียนได้ ให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ on hand ตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 1 ก่อนนะครับ โดยปกติแล้วนะสงครามก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับนี่เป็นภาวะข้อพิพาทระหว่างชายแดนซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ทางภาคอีสานของเรา ซึ่งตำบลหาดเล็กหรืออำเภอคลองใหญ่เนี่ยก็ยังไม่มีสถานการณ์ที่เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยชัดเจนนะครับผมก็มีความ กังวลเพียงเล็กน้อยสำหรับผู้ปกครองที่อยู่ในเขตพื้นที่นี้ส่วน ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารนะครับที่อยู่ตามแนวชายแดนไม่ว่าจะที่ไหนในประเทศไทยก็โปรดมีความปลอดภัยนะครับในการทำงานปฏิบัติหน้าที่ได้เรียบร้อย
ซึ่งขณะนี้นะคะประชาชนในพื้นที่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะคะแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะซึ่งขณะที่ทางหน่วยงานภาครัฐค่ะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็จิตอาสาในพื้นที่นะคะก็ยังคงร่วมกันดูแลประชาชนให้ได้รับความปลอดภัยอย่างสูงสุดค่ะแล้วก็ให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะสุนิสาสังทองรายงานจากบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณสุนิสาบ้างนะคะ ที่รายงานบรรยากาศที่จังหวัดตราดให้เราได้ทราบกันนะคะ